สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ วัตถุดิบนะครับที่ทำปาท่องโก๋นะครับ ไม่มีใคร เขาบอกนะครับ มีช่องนี้นะครับที่จะมาบอกนะครับ จะมาเผยนะครับ ส่วนประกอบนะครับ หรือ วัตถุดิบนะครับ การทำปาท่องโก๋นะครับ บอกหมดนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็ให้ดูปาท่องโก๋ก่อนนะครับ ว่าเราใช้วัตถุดิบ ตัวไหนมั่งนะครับ นี่นะครับ แป้งนะครับ ถ้าเมืองนอกนะครับ ใช้แป้งของ โดบนะครับ แป้งที่เขาทำโคซองนะครับ ใช้สำหรับทำปาท่องโก๋นะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ให้สังเกตนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ โปรตีนนะครับ จะอยู่ประมาณ 10.5 นะครับ กรัมนะครับ โปรตีนนะครับ ให้ดูที่โปรตีนนะครับ แต่ที่เมืองไทยนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่บอกละเอียดขนาดนี้นะครับ เนื้อแป้งเขาก็จะ เนียนนะครับ ขาวนะครับ เห็นไหมครับ แป้งที่ทำปาท่องโก๋ที่ดีที่สุดนะครับ ที่เคยทำมานะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ถ้าเมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นตาว่าวนะครับ ที่คุณภาพจะเทียบเท่ากับแป้งเมืองนอกนะครับ นี่นะครับ ให้สังเกตตัวนี้นะครับ ว่าแป้งที่ทำปาท่องโก๋ที่ดีนะครับ เขาใช้ทำอะไรมั่งนะครับ เขาจะใช้ทำโคซองนะครับ ทำพวกซุปพวกซอสนะครับ ทำพวกบะหมี่นะครับ คนจีนนะครับ เขาจะนิยมมากนะครับ แป้ง ยี่ห้อนี้นะครับ ที่นิวซีแลนด์นะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเมืองนอกนะครับ ไปหาซื้อแป้งที่เขาทำโคซองบะหมี่หรือเขาทำพวกซอสนะครับ พวกซุปพวกซอสอย่างนี้นะครับ ฝรั่งเขาใช้กันนะครับ ตัวที่2นะครับ คือเบกกิ้งพาวเดอร์นะครับ คือผงฟูนะครับ ผงฟูนะครับ ยี่ห้อไหนก็น่าจะได้นะครับ แป้ง1กิโลก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ อันนี้ผงฟูนะครับ เราก็จะใช้ประมาณนี้นะครับเบกกิ้งพาวเดอร์นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น เบกกิ้งโซดานะครับ เบกกิ้งโซดานะครับเบกกิ้งโซดานี้นะครับ ก็จะใส่นิดเดียวนะครับไม่ใส่เยอะนะครับแป้งกิโลนึงก็จะใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะครับอันนี้ช้อนชานะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละตัวนะครับ ใช้ทำอะไรใช้เพื่ออะไรนะครับ ใช้ทำไมนะครับคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ติดตามนะครับแต่คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าใช้ตัวไหนมั่งนะครับ ตัวนี้คือเกลือนะครับเกลือนี่ก็ แป้ง1กิโลนะครับเกลือก็จะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือเนี่ยเพิ่มได้ลดได้นะครับน้ำตาลนะครับก็จะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับน้ำตาลทรายนะครับ คลิปต่อไปก็จะมาแนะนำนะครับว่าแต่ละตัวใส่เพื่ออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ แอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียนะครับไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ ถ้าเราใส่ พอเหมาะพอควรนะครับ แป้ง1กิโลนะครับ แอมโมเนียก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้เท่ากับผงฟูนะครับ นี่นะครับไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ ขอให้ทำให้ถูกหลักถูกต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ แป้ง1กิโลต่อแอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะนะครับนี่คือแอมโมเนียนะครับ ต่อไปนะครับยีสต์นะครับจะใช้แค่นิดเดียวนะครับจะไม่ใช้เยอะนะครับ นิดเดียวนะครับยีสต์นะครับ ถ้าอากาศร้อนก็จะใส่ประมาณนี้นะครับใส่นิดเดียวนะครับ อันนี้ช้อน1/4นะครับช้อนเล็กสุดนะครับ แป้ง1กิโลแล้วก็จะใช้ประมาณนิดเดียวนะครับถ้าอากาศร้อนนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะแล้วเราทำไม่ทันนะครับ จะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับทำไมถึงใส่น้อยทำไมไม่ใส่เยอะนะครับ นิดเดียวนะครับแต่ถ้าประเทศไหน หนาวนะครับหนาวจนถึง1องศา2องศาหรือติดลบนะครับให้ใส่เพิ่ม นะครับให้ใส่ ยีสต์เพิ่มขึ้นมานะครับ ไข่นะครับเราจะใช้แต่ไข่ขาวนะครับจะใส่2ใบก็ได้หรือ4ใบก็ได้ต่อแป้ง1กิโลนะครับสูงสุดแป้ง1กิโลก็ไม่เกินไข่ขาวนะครับ4ใบนะครับ น้ำมันพืชนะครับก็จะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ แป้ง1กิโลก็จะใช้ประมาณ600 610 615 กรัมนะครับ น้ำนะครับให้เป็นน้ำอุ่นนะครับ จะดีนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือ เยอะสุดแล้วนะครับ ที่ทำให้ปาท่องโก๋ออกมาสวยนะครับ วิธีทำเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้ ปาท่องโก๋เราออกมาสวยงามน่ากินนะครับ ถ้าปาท่องโก๋สวยนะครับ เราจะขายง่ายนะครับ คนขายก็จะกล้าขายนะครับ นี่นะครับปาท่องโก๋ก็จะแบบนี้นะครับ ขอให้เราทำถูกต้องถูกหลักถูกวิธีนะครับปาท่องโก๋ออกมาสวยแน่นอนนะครับ น่ากินแน่นอนนะครับ ได้เยอะแน่นอนนะครับ เพียงแต่เรายังทำไม่ถูกเท่านั้นเองนะครับทำไม่ถูกหลักเท่านั้นเองนะครับ เครื่องปรุง นะครับ มี เท่านี้นะครับ ไม่มี เยอะกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่คือเยอะที่สุดแล้วนะครับปาท่องโก๋จะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับ วิธีทำนะครับ ถ้าปาท่องโก๋เราสวยนะครับ ฟูสวยน่ากินขายดีแน่นอนนะครับ คลิปต่อไปก็จะมาแนะนำนะครับ มา แต่ละตัวใช้เพื่ออะไรนะครับ ไม่ใช้แล้วจะเป็นอะไรนะครับ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีอาชีพนะครับ เราบอกจริงเราสอนจริงนะครับในช่องนะครับ ไม่มีคำว่ากักนะครับ นี่นะครับ เราบอกหมดทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟเรื่องความร้อนนะครับ การลงการ หย่อนการขึ้นรูปนะครับ การกลับแป้งอะไร ต่างๆนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอให้ตั้งใจดูนะครับ โอเคนะครับ เมื่อจบคลิปนี้แล้วก็ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูปาท่องโก๋ไปก่อนนะครับ ว่าปาท่องโก๋ ของเราเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ตัวปาท่องโก๋ก็จะบางใสนะครับ